ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีซับโย สวัสดีธาตุไฟทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้าจะมาทำความรักเกี่ยวกับธาตุไฟนะคะ วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ คุณจะได้เจอเรื่องอะไรจะเป็นยังไง มันก็จะแบบว่าบีบรัดเข้ามา สอง อาทิตย์ก็คือ สิบสี่ วัน สิบห้า วันนี้ ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรปักหลังนะคะ มีนาคมนะคะ เรามาดูกันซิว่ามีใครอยากมอบสิ่งไหนหรือว่าขัดใจหรือว่าทำให้คุณรู้สึกยังไงหงุดหงิดหนหวยอยากหยุมหัวธาตุอื่นหรือเปล่า เรามาดูกันค่ะ ความรัก สิบหก มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไร ให้ธาตุไฟเลยนะคะ พลังงานใบแรกนะคะ คุณกำลังดีลความสัมพันธ์กับ King of Swords อัศวินถือดาบ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลม ลมเมถุนตุลกุม อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่า หัวร้อนหงุดหงิดหนหวย เพราะอะไรความเป็นคนใจร้อน ชาวธาตุลมอ่ะ ทุกสิ่งอย่างมันเร็ววุบวับเหมือนลมพัดเลย พลังงานคืออาจจะมีคนเกิดราศีกุม ราศีตุลนะคะ แล้วก็มีราศีเมถุนกำลังทำให้คุณหัวร้อนหัวจะปวดและรู้สึกว่าเขาคนนี้กำลังหงุดหงิด เพราะว่าไม่ได้ดั่งใจเกี่ยวกับคุณ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่า นะ ไอ้นั่นก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ อะไรก็ไม่เป๊ะ ไม่ปังในแบบที่คุณต้องการ ความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ใบแรกมาก็ดราม่าตุๆเลย จะมีชาวธาตุลมเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบว่านะ หัวร้อน แต่ไม่รู้ว่าภายใต้ความหัวร้อนนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ หากแม้ว่าคุณกำลังดิวกับ ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมก็ไปต่อนะจ๊ะ ธาตุธาตุไฟจ๋าไปค่ะ ความรักธาตุไฟ สิบหก มีนาถึง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไร Eight of Wands ดูสิ ทั้งตั้งไม้ ทั้งยิงธนูใส่เขา ทั้งไม่อยากจะอะไร คุณอาจจะดิวความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ไม้อันนี้เหมือนคุณอยากจะเหวี่ยงคนคนนี้ออกไปอ่ะ คุณเหมือนแบบเหนื่อยแล้วไกลเหลือเกิน รักทางไกลหรือเปล่า คุณกำลังดิวความสัมพันธ์กับคนทางไกลหรือเปล่า ธาตุไฟ คุณเลยรู้สึกว่าไม่อยากได้แล้วว่าเบื่อเหนื่อย ไม่ได้ดั่งใจ จะสวีทก็ไม่ได้ จะอะไรก็ไม่ได้ จะอ้อนก็ไม่ได้ จะมาแบบว่าให้ความแบบว่านะหวังกันทำไม ความรู้สึกของคุณตอนนี้เหมือนคุณกำลังจะตัดจบความสัมพันธ์กับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็มีราศีสิงห์เข้ามาตัวคุณอาจจะเกิดราศีสิงห์หรือธาตุไฟนั่นแหละค่ะ พลังงานคือคุณอยากดีดคนคนนี้ออกไปจากชีวิต เพราะว่าคุณเหนื่อย คุณเบื่อ คุณพยายามกับความสัมพันธ์นี้มามากแล้ว ทุ่มไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย คุณรู้สึกแบบนี้ คุณรู้สึกว่าโอเค ถ้าเกิดว่ามันไปต่อไม่ได้ก็พอแค่นี้ละ ไม่อยากไปต่อขอพอแค่นี้ แต่พลังงานของเขาที่ดีลกับคุณจะโอเคไหม เอออห่อหมกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ใจคุณตอนนี้อยากเหวี่ยงใครสักคน อยากตัดความสัมพันธ์ อยาก move on ใครสักคนออกไปจากชีวิต เพราะว่าคุณมองว่า อยู่กันก็ไม่มีความสุข อยู่ใกล้กันไม่ได้ค่ะ แม้ว่าเขาเป็นคนทางไกลนะคะ คนคนนี้อาจจะมี passion หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตจนลืมคุณไปแล้ว คุณก็เลยรู้สึก โอเคเฉยๆแล้วชินชาแล้วเบื่อแล้ว อยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะไม่สนใจ ถ้าไม่อยากไปก็เชิญ แต่ถ้าจะ return ไม่เอาอ่ะ รอชาติหน้าเลย เพราะว่าชาตินี้เบื่อแล้ว นี่คือพลังงานหงุดหงิดหนหวยหัวร้อนของธาตุไฟวันนี้จนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ เขาทำอะไรให้คุณ <coughs> เขาทำอะไรให้คุณหงุดหงิดหัวร้อนหนหวยขนาดนั้น เรามาดูซิเขาขัดใจคุณเรื่องอะไรอ่ะ อ๋อ Three of Cups เขามีรักซ้อน เขามีคนคนอื่นหรือเปล่า หรือตัวคุณเองมีใครสักคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีใจฟู คุณเลยรู้สึกว่าแบบ โอเค ไม่อยากได้แล้วรักทางไกล อยากอยู่กับคนใกล้ๆ พลังงาน Three of Cups คือสามถ้วยอะ คุณก็มีความสุข เขาก็มีความสุข คล้ายๆว่าต่างคนต่างมีใครอีกคนนึง support รองรับไว้ข้างกาย แบบอืม ก็ถ้ามันไปกับเธอไม่ได้ก็ขอไปกับคนใกล้ๆดีกว่านะ ประมาณว่ารักของเรามันไม่เท่ากัน คุณมองว่ารักที่เขาให้คุณมันไม่เท่ากัน เขาอาจจะมีใครบางคนอยู่ใกล้เขาคอยแบบว่าเอาอกเอาใจ หรือตัวคุณเองอาจจะมีใครบางคนอยู่ใกล้ๆคอยเอาอกเอาใจดูสิ มันมีพลังงานของสามคน เราสามคน คงต้องมีใครเป็นฝ่ายไป ฉันคนหนึ่ง เธอคนหนึ่ง เขาคนหนึ่ง เราสามคน แต่คุณไม่เอาอ่ะ คุณอยากไปกับเขาแค่สองคน แต่ถ้าเขาไปให้คุณไม่ได้ คุณก็พอเถอะ พอแล้ว อยากพัก ฉันก็สวยดูดี ฉันก็หล่อดูดี ทำไมฉันต้องสนคนหลายใจด้วย นี่คือพลังงานความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ปักหลังคือหงุดหงิดหนหวยหัวร้อน แล้วก็อยากจะ move on อยากจบกับใครบางคน ราศีมีน ราศีสิงห์ แล้วก็ธาตุลมนะคะ <coughs> เราสามคนคงต้องมีใครเป็นฝ่ายไป เธอนั่นแหละที่ต้องเป็นฝ่ายไป มาค่ะ พลังงานคือ Six of Swords หกดาบ คุณอยากไป อยากทิ้ง อยากเบื่อ อยากปล่อยวาง หากแม้ว่าคุณดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดธาตุลมราศีเมถุน คนเกิดเดือนมิถุนายน ตอนนี้คุณอยากพอแล้ว พออยากจบ คุณไม่อยากคบกับเขาแล้ว เขาไม่ได้ทำให้คุณหัวใจฟูขึ้นมาเลย เขาทำให้คุณมีแต่ความปวดร้าว คำพูดของเขาอาจจะเคยทิ่มแทงคุณ ชาวธาตุลมอาจจะเคยพูดจาทิ่มแทงคุณ ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี หรือไล่คุณไปคบกับใครที่แบบว่ารวยกว่าเขาหล่อกว่าเขา perfect ดูแลรักคุณได้ แล้วคุณก็แบบโอเคได้ ถ้าเธอต้องการแบบนั้นเชิดใส่เลย พลังงานคุณกำลังเม้งแล้วก็โกรธงอนใครบางคน และใครบางคนก็รู้สึกว่าแบบ ถ้าคุณจะไปจริงๆอะเฮ้ยจริงดิ เอาจริงหรอไม่ได้นะ เขายังรู้สึกว่ายังรักยังห่วงกังวลอยู่อยู่อยู่เลย ถ้าหากว่าอยู่จะไปกับใครแล้วเขาจะดีกับเธอไหม เขาจะใส่ใจห่วงใยรักเธอเท่าเราไหม คิดสละตะเลยคนธาตุลมคิดสละตะกับคุณส่วนคุณก็แบบ เราสามคนคงต้องมีใครเป็นฝ่ายไป <laughs> พลังงานคือธาตุไฟอยากจะไปท่าเดียวเลยหกดาบ อยากไปไหนสักที่หนึ่งที่แบบว่า ไม่มีใครคอยบงการชีวิต ไม่มีคอยคอยแบบว่าแบบยุ่งกับชีวิตคุณ คุณเหมือน introvert ที่อยากปลดปล่อยพลังงาน อยากปลดเปลื้องพันธนาการ อยากใช้ชีวิตโสด อยาก move on ไม่อยากมีใครข้างกาย ไม่อยากปรึกษาใคร คุณเป็น introvert ที่เอาแต่ใจ ขี้แย ขี้ดื้อ เอาแต่ใจขั้นสุด แล้วตอนนี้เขาก็รู้สึกแบบเฮ้ยเหนื่อยล้า มีชาวธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟด้วย รู้สึกเหนื่อยล้ากับคุณราศีสิงห์พฤษภมีน เหนื่อยล้าถอดใจ จะลังจะยื้อยังไงคุณก็จะแบบว่าผลักไสไล่ส่งเขาท่าเดียว คล้ายๆว่าตอนนี้เหมือนคุณรู้สึกเบื่อหน่ายความรักคุณเบื่ออยากอยู่กับตัวเองอยากนอนอยากทำชีวิตให้มันเป็นแบบว่ามีความสุขคุณไม่อยากรับใครเข้ามาอีกแล้ว เหนื่อยเหลือเกินหัวใจทุ่มเทให้ใครไปก็ไม่ได้กลับคืน เหมือนว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทไปมันกลายเป็นศูนย์ คุณก็เลยรู้สึกว่าพอแล้วนะคะ เลขหกเลขสามเลขแปดอยากจะง้ออยากจะตื้ออยากจะกลับมาทำให้คุณใจฟูราศีสิงห์ราศีมีนราศีเมถุน อยากทำให้คุณคิดได้ตื่นรู้ว่าแบบ มีเขานะที่คอยเป็นกำลังใจให้คุณคุณคุณอย่าหัวร้อนอย่าไล่เขาเลยนะที่รักเธออย่าเอาแต่ใจเธอเป็นอะไรเธอวัยทองหรือเปล่าเธอวันนั้นของเดือนหรือเปล่าธาตุไฟเข้าแทรกหรือเปล่าเธอเลยเป็นแบบนี้พลังงานคือมีคนอยากจะพยายามยื้อตื้อง้อธาตุไฟแต่ธาตุไฟก็เหมือนแบบ พอแล้วอ่ะเหนื่อยแล้วอ่ะแต่มีใครหลายคนนะคะอยากเป็นความมั่นคงให้คุณตัวคุณที่เข้ามาฟังอาจจะเกิดราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูและมีใครบางคนอยากมอบความสุขให้คุณก็จะเกิดวันที่สี่มีผู้ชายผู้หญิงหมายเลขสี่ อยากให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยคือหนึ่งเดียวนะคุณคือบ้านคุณคือความมั่นคงของเขานะเลขสี่เลขหกเลขแปดเลขสามนะคะ เธอไม่รู้หรอว่าเธอคือความสุขของเราแล้ววันนี้ถ้าหากว่าไม่มีเธอมีใครหลายคนอยากให้คุณรู้ว่าคุณคือความสุขของเขานะธาตุไฟแต่ธาตุไฟก็เหมือนแบบใช่ตัวฉันเองเป็นความสุขฉันก็เป็นความสุขให้ตัวเองได้ด้วยตอนนี้ถ้าให้ความสุขใครไปแล้วไม่ได้รับกลับมาขออยู่ในพื้นที่ส่วนตัวคุณอยากตีกรอบอยากสร้างกำแพงอยากเป็น introvert อยากแบบสร้างอีโก้ให้ตัวคุณเองแบบว่าแข็งแกร่งใช่ทุกวันนี้คุณก็แข็งแกร่งอยู่แล้วล่ะแต่อยากเพิ่มความแข็งแกร่งเข้าไปอีกฉันจะยืนหยัดฉันจะต่อสู้ฉันจะอยู่ได้ด้วยลำแข้งของฉันเองสองมือสองเท้าหนึ่งสมองเพราะถ้ามีใครเข้ามาแล้วมันกวนใจฉันฉันก็ไม่อยากไม่เราสามคน คงต้องมีใครเป็นฝ่ายไปเขาบอกเฮ้ยเขาไม่ได้มีรักซ้อนเขาไม่ได้มีใครนะเธอคิดไปเองหรือเปล่าเราก็แค่บอกว่านะทุ่มเทเรื่องงานเรื่องการก็แค่นั้นเหมือนว่าคุณน่ะมองว่ามีคนที่ดีลกับคุณอยู่ไม่ให้ความสำคัญกับคุณแล้วไปโฟกัสเรื่องอื่นคุณก็เลยเหมือนว่าพอแล้วงั้นคุณขอถอยดีกว่าถอยกลับมาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวแต่เขาอยากจะบอกว่าเธอเธอเข้าใจเราผิดนะ เราอ่ะก็มีงานมีการมี connection มีกัลยาณมิตรที่ต้องไปแบบว่าพูดคุยสารทุกข์สุขดิบ แต่สุดท้ายแล้วเธอนั่นแหละที่เราแบบรักหวังดีห่วงใยแล้ว เธอก็เป็นความสุขเป็นเหมือนบ้านที่เราเลือกที่เราแบบว่าอยากลงหลักปักฐานด้วยนะคะ ส่วนคุณผู้ฟังก็ดื้อแพงดื้อแพง ไปเถอะไปซะ ก็ถ้ามันไม่ใช่เราจะอยู่ทำไมก็ไปเถอะ เราจะได้ move on ไปเจอคนที่ดีเติบโต คุณผู้ฟังก็เหมือนแบบว่าตัดพ้อต่อว่ากับชีวิตตัวเองอะเจอใครก็ไม่จริงใจ คุณอาจจะดีกว่าธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเจอใครก็ไม่จริงใจเลย ฮ่าเหนื่อยใจจัง ดูสิพลังงาน Nine of Swords เก้าดาบ คุณเจ็บปวดอาจจะมีคนเกิดราศีกันกัดเกิดธาตุดินทำให้คุณเจ็บปวดแล้วคุณรู้สึกว่าเก้าดาบหกดาบเมถุนกันอาจจะทำให้คุณเจ็บปวด คุณรู้สึกว่าแบบ หากแม้ว่าไปต่อกับคนคนนี้ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมก็กลับมามีแต่เรื่องเดิมๆ นาฬิกาเดิมเข็มเดิม พื้นที่เดิมๆ ทุกอย่างมันวนเวียน move on เป็นวงวงกลม คุณก็เลยพยายามที่จะแบบตัดแต่เขาตัดคุณไม่ได้อะตัดใจไม่ได้ตัดไม่ขาดพิศวาสกับคุณเหลือเกินอะถ้าตัดคุณไปหัวเขาจะปวดเครียดโอ๊ยไมเกรนขึ้นอะต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นโรคซึมเศร้า แค่แบบว่าทุกวันนี้นะ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องภาระในครอบครัวเขาก็เหนื่อยใจแล้วต้องมาง้อมายื้อมาตื้อคุณอีกได้โปรดเข้าใจเขาหน่อย มีคนอยากให้คุณเข้าใจนะคะ อยากมอบความสุขให้คุณจริงๆ อยากให้คุณรอรอเวลาที่จะแบบว่าให้เขาเข้าที่เข้าทาง อยากทำให้คุณแบบว่าจับมือร่วมเรียงเคียงถนนไปกับเขา เพราะว่ามีความแบบว่ามั่นคงในหัวใจสี่ไม้เขารู้สึกว่าคุณยังคือความรักคนที่ใช่และเป็นความมั่นคงในหัวใจเขา แต่ทุกครั้งที่คุณอยากจบบอกเลิกไล่เขาออกจากชีวิตเนี่ย เจ็บจริงๆเลยอะเจ็บระบมไปหมดเลย เจ็บกว่าการที่แบบว่าไม่มีเงินไม่มีงานอีก เจ็บที่สุดก็คือธาตุไฟไม่รักเขานะคะ พลังงานปักหลังทำไมรู้สึกแบบว่าคุณอยากจะโสดท่าเดียวคุณอยากจะอยู่คนเดียว คุณอยากจะ move on คุณรู้สึกว่าใครต่อใครก็ดีไม่พอสำหรับคุณเลย คุณรู้สึกเอาแต่ใจเหวี่ยงวีนฮ่าดูซิเป็นยังไงต่อโอ้ Three of Swords คุณรู้สึกว่าคนที่คุณดิวอยู่คบอยู่มีใครบางคนซ่อนไว้แต่เขาไม่บอกคุณอะเขาเก็บซ่อนบางสิ่งบางอย่าง หากแม้ว่าธาตุไฟดิวกับธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคุณรู้สึกว่าคนธาตุน้ำไม่จริงใจกำลังแอบแทงข้างหลังคุณทำให้คุณแบบว่ารู้สึกใจฟูเวลาที่อยู่ใกล้ๆคุณแต่ลับหลังก็เหมือนแบบว่ามีใครสักคนแอบคุยกับเขาไม่ซื่อสัตย์ไม่ชัดเจนแล้วเซนส์และจิตวิญญาณของคุณธาตุไฟเป็นคนที่มีเซนส์และจิตวิญญาณที่แบบว่าเก่งมากนะถ้าหากจะแบบว่าทำสมาธิสวดมนต์ตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้จริงรู้ชัดและเซนส์ของคุณไม่เคยพลาดค่ะราศีเมษราศีสิงห์ธนูเนี่ยเป็นคนที่เซนส์แม่นมีองค์ความรู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณมากตอนนี้คุณรู้สึกว่ามีคนกำลังอยากจะแทงข้างหลังคุณมีคนอยากจะเข้าหาฝ่ายตรงข้ามของคุณอยากได้อยากสวบอยากรวบรัดคุณก็เลยรู้สึกโอเคถ้าอย่างนั้นเราจบให้ก็ได้เธอไม่ต้องจบเราไม่อาละวาดเราไม่โวยวายเราไม่อะไรเลยแต่ว่าเธอไปเถอะเธอไปกับคนของเธอเธอไม่ต้องอยู่กับเราเพราะว่าอยู่ไป เราก็ไม่อยากจะแบบว่ารับฟังเรื่องราวของเธอ นี่คือพลังงานความรักธาตุไฟดราม่าขั้นสุดเลยนะคะ คุณอยากจบความสัมพันธ์กับคนไม่จริงใจ คนไม่ชัดเจน คนที่แบบว่าทรยศหักหลังแทงข้างหลัง แล้วก็แอบซุกใครบางคนไว้นะคะ แล้วเขาล่ะจะยอมจบกับคุณไหมไปต่อนะคะ มาดูค่ะ ปักหลังมีนาคมความรักธาตุไฟทำไมเป็นจังซี่ล่ะ คุณอยากจบ อยากจบ คุณอยากพอแล้วอ่ะ ขอพัก ขอเยียวยา ฮีลลิ่งหัวใจตัวเอง โอ้ King of Cup เขาไม่จบหรอกค่ะ เขายังรักคุณ คนคนนี้เป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วอ่ะ ก็ไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจ คุณอาจจะดีกว่าธาตุดินธาตุลม เขารักคุณแล้ว เขาไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจหรอก คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่ายึดมั่นถือมั่นในศรัทธาในหัวใจของเขา คุณอาจจะเข้าใจเขาผิดที่คุณไปเจอมาไปเห็นมา โอ้ เป็นเรื่องโกหกทั้งเพเลย เขาพยายามที่จะสารภาพ แล้วก็เหมือนแบบว่าพยายามที่จะแถหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่คุณไปรับรู้มาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะ พี่ไม่ได้รักเขา พี่ไม่ได้รู้สึกดีกับเขา พี่มีน้องคนเดียว น้องเข้าใจพี่ผิดแล้ว น้องหรือเปล่า ธาตุไฟหรือเปล่าที่แอบซุกใครมีใครแล้วอยากจะผลักไสไล่ส่งเขาไปนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาตัดพ้อต่อว่า แล้วก็อยากให้นางฟ้าสื่อสารผ่านไพ่ให้คุณรู้ว่า เธอเข้าใจเราผิดนะ ธาตุไฟเรารักเธอนะ เราไม่ได้แบบว่าจริงใจกับใครนะ ใช่อาจจะมีคุยบ้างเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องแบบว่า connection กัลยาณมิตร เรื่องแบบที่ที่จะทำในแต่ละวัน แต่สุดท้ายแล้วหัวใจเราก็มอบให้เธอคนเดียวนะ ส่วนคุณผู้ฟังก็แบบรู้หมดแล้วค่ะ ไม่ต้องแถค่ะ แถจนเลือดสาด แถจนหนังถลอกแล้ว คุณผู้ฟังก็เหมือนรู้หมดอะ ก็อย่างที่บอกคุณเนี่ยเซนส์จิตวิญญาณของคุณมันเจ๋ง มันน่ากลัว มันลึกลับ แล้วมันดิ่ง มันดำดึกดำลึกอะ มันแบบว่า รู้หมดอะ แต่ไม่พูดอะ คุณเป็นคนที่รู้แต่ไม่พูดอะ รอให้เขาพูดเอง เขาก็เลยอยากจะบอกว่า เธอ เธอเข้าใจเราผิด เราไม่ได้มีใคร เราไม่ได้มีรักซ้อนรักสามเศร้า ไม่ได้แอบซุกใคร ทุกคนเป็นเพื่อนกันหมด ถ้าเธออยากจะรู้ความจริง เราจะบอกเธอให้ เราจะเอาหลักฐานไว้เธอดู งัดหลักฐานมาคุยกันเลย แล้วธาตุไฟอะ กล้างัดหลักฐานให้เขาดูไหมว่าไม่ได้ดีลกับใคร ไม่ได้มีใคร และอยากจะไล่เขาไปแบบนี้นะคะ <laughs> พลังงานราศีมีน ราศีมีน ราศีเมษ ราศีกัน ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็มี ดินพฤษภกันมังกร แล้วก็มีธาตุลมนะคะ อยากเคลียร์กับคุณนะคะ ไปต่อนะคะ ทำไมมันถึงได้ดราม่าจวดๆขนาดนี้เนี่ย ห้ำหั่นเชือดเฉือนมาก ทะเลาะกันสุดติ่งเลยอะ ถ้าไม่ฟังไม่พูดต่อให้เขาฉุดคุณรั้งคุณโอบเอวคุณมากอดมาหอมมาฟัดมามาเหวี่ยงยังไงคุณก็แบบไม่ดูสิ สิบดาบ คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับชาวธาตุลมราศีตุลนะคะ พลังงานสิบดาบ เจ็บจริงๆเลยที่ธาตุไฟจะทิ้ง เจ็บจริงๆเลยที่ธาตุไฟไม่ฟังอะไรเลย เจ็บระบมไปหมดเลย แล้วจะ move on จากคุณได้ยังไง ยังรักคุณอยู่เลยอะ คำพูดของคุณมันทิ่มแทงเขา โอ๊ย อย่าทำร้ายกันด้วยคำพูดเลยนะ เธอเงียบ เธอไม่คุยกับเรา ถึงมันจะไกลกันยังไง แต่ว่าถ้าเธอพูดกับเราดีๆ เราก็ยังมีแรงที่จะตื่นมาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้พลังงานมีคนธาตุลมกำลังใจสลาย หัวใจสลาย ราศีตุล ราศีเมถุนนะคะ กำลังใจสลาย แตกสลาย เพราะว่าคุณไม่เลือก คุณไม่รัก คุณจะจบท่าเดียวเลยอะ คุณไม่ฟังก็เลย เขาอาจจะไกลกับคุณแล้วคุณอาจจะแบบเบื่อจริงๆแหละ ไม่อยากแบบคบกับใครที่มันไกลขนาดนี้มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เสียเวลาชีวิตคุย เสียเวลาสมอง หลายสิ่งหลายอย่างคุณพูดเขา ทิ่มแทงเขาด้วยคำพูดที่มันเจ็บปวดทุกใจแล้วเหมือนคุณก็ไปโบ้ยว่าเขามีคนที่สาม มีมือที่สาม คุยกับเขาดีลกับเขา คุณแบบว่าทำให้เขารู้สึกผิด สำนึกผิดไม่ทันเลย ธาตุไฟนะคะ เลขหนึ่ง เลขสิบ เลขสาม คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดวันที่สิบสาม หรือวันที่สิบสาม วันที่สิบหก วันที่สิบแปดนะคะ วันที่สิบเก้า เลขหนึ่ง เลขแปด เลขเก้า เลขสาม เลขหกนะคะ อาจจะดีลกับคุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า ปวดหัวใจจังเลย เขาคนนั้นเจ็บปวดจังเลยที่ธาตุไฟพร้อมที่จะตัด คนเราถ้าคิดจะตัด ก็ควรให้มันขาด แต่มันจะทำยังไงถึงจะขาด มันขาดไม่ได้อะ จบไปก็อยากจะ move on จบไปก็อยากจะง้อ เพราะว่าเราอะไม่ได้เป็นแบบที่เธอพูดนะ ธาตุไฟอย่าใส่ร้ายแล้วสิ <laughs> มีคนอยากจะรั้ง อยากจะตื้อ อยากจะง้อ อยากจะอธิบาย ถึงเขาจะเป็นคนทางไกล ถ้ามาหาคุณได้ ถ้าวาร์ปมาได้ หรือว่า บินมาหาคุณขับรถมาหาคุณก็อยากจะเคลียร์กับคุณมากๆเลยนะคะ เขาอยากบอกว่าเขารักคุณนะ เขาไม่ได้มีใครนะ อย่าทำร้ายกันด้วยคำพูด อย่านิ่ง อย่าเงียบ อย่าเชื่อเฉือนห้ำหั่นเขาด้วยคำพูดที่มันเงียบ มันทำให้เขา ความเงียบของคุณกำลังทำให้เขาจะขาดใจตายนะคะ หัวใจจะวายตายแล้ว เขาอาจจะอายุห่างกับคุณสองปีไปจนถึงสิบปีบวกบวกบวก คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนอายุมาก สวสูงวัย เขาเลยแบบว่า หัวใจจะวายแล้ว แต่ถ้าอย่างไรก็แล้วแต่ขอวายตาย คาอกธาตุไฟได้ไหม ไม่อยากตายไปอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ไปต่อนะคะ ความรักธาตุไฟปักหลังดูสิ เดอะสตาร์ คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีกุม คนคนนี้อาจจะมีชื่อเสียง หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นธาตุไฟที่มีชื่อเสียงแพรวพราวราวตากผ้า สวยเลือกได้หล่อเลือกได้ สวยเป๊ะปังกระมังถังหม้ออย่างคุณจะเลือกใครก็ได้ แล้วทำไมต้องเลือกเขาล่ะ อาจจะมีชาวราศีกุมอยากให้คุณเลือกไม่อยากจบความสัมพันธ์ ธาตุลมมาแรงนะคะ มิถุนากุมภาพันธ์ตุลาคม ไม่อยากจบความสัมพันธ์กับคุณ อยากไปต่อแต่เธออย่าเพิ่งพอแค่นี้ได้ไหม เรารู้ว่าเธอสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ เธอมีทุกสิ่งอย่างในชีวิต เดอะสตาร์มีชื่อเสียง คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นหมอดูก็เป็นไปได้ หรือคุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับดารานักแสดงนักนักร้อง หรือว่าคนที่มีชื่อเสียงอำนาจบารมีในองค์กร แบบถ้าเขาจะตัดคุณแล้วคุณรู้สึกว่าแบบเจ็บปวด แต่ถ้าคุณตัดเขาเขาก็รู้สึกเจ็บปวดเช่นกัน เขาเลยรู้สึกว่า you อ่ะคือเดอะสตาร์ในหัวใจใครหลายคนนะ หรือพลังงานของชาวธาตุลมราศีกุมมองว่าคุณคือความสุขแสงสว่างงดงามในหัวใจเขา ถ้าคุณจะตัดเขาอะเจ็บปวดนะ ฟังหน่อยสิเราไม่ได้มีใครเลย ชาวธาตุลมอยากร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลให้คุณเห็นเห็นใจว่าธาตุไฟครับ เราไม่ได้มีใครเลยตอนนี้เราซื่อสัตย์รักมั่นคงกับคุณมากๆเลย อย่าผลักไสไล่ส่งเขาออกจากชีวิตเลยนะคะ ตุลมีนนะคะ กุมแล้วก็เมถุนอยากบอกว่ารักเธอนะธาตุไฟ อย่าใจร้าย อย่าผลักไสไล่ส่ง อย่าเลิก อย่าขอหย่า โอ๊ยทำใจไม่ได้เจ็บเด้อเจ็บเด้อก็แบบเหมือนแบบเขาไม่รู้ว่าคุณตัดเขาแล้วเขาว่าไม่รู้ว่าคุณมีใครหรือเปล่ามีสำรองไว้สี่ในสี่ห้องหัวใจอ่ะเขาให้คุณหมดเลยนะ นี่คือ <coughs> ความรักธาตุไฟนะคะ ปักหลังเชือดเฉือนห้ำหั่นดุดันดราม่าขั้นสุดเลยนะคะ เขาอยากง้ออยากตื้ออยากรั้งทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา เขาทำใจไม่ได้ดูสิร้องไห้ Five of Cups ทำใจไม่ได้คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีพฤษภเขาเจ็บปวดอย่าทิ้งกันเลยนะ เราเจ็บปวดนะ เธอเหมือนน้ำทิพย์ชโลมหัวใจ เธอเป็นเดอะสตาร์ในหัวใจเรา ถ้าเธอทิ้งเราไม่ฟังเรา ไม่ให้เราอธิบายใดๆ เราจะเป็นยังไง ใช่แก้วที่มันแตกแก้วที่มันร้าว เขาอาจจะเคยทำให้คุณรู้สึกว่าเจ็บปวดรวดร้าวในหัวใจ แต่ว่าตอนนี้เขาคิดได้สำนึกผิดแล้ว กลับมาเถอะนะธาตุไฟ เราไม่อยากขาดเธอไป เธอเหมือนน้ำบริสุทธิ์น้ำสะอาดที่คอยชโลมหัวใจเรา เราเป็นดิน เธอเป็นน้ำ คุณอาจจะดีกว่าธาตุดินราศีพฤษภ เราเป็นดิน เธอเป็นน้ำ เธอเป็นไฟ น้ำกับไฟ น้ำกับดินอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ มันทำให้อิ่มใจนะไฟอ่ะไหม้ดินไม่ได้นะ ไหม้ไปยังไงก็เป็นเถ้าธุลีเท่านั้นตอนนี้นะคะ หัวใจเขากำลังจะแตกสลาย เพราะคุณจะตัดสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าถ้วยเนี้ย มันยังมีความหวังอยู่ดูสิ จมจะจมไปแต่มันก็ไม่จมสักที ราศีพฤษภอยากกลับมาง้ออยากกลับมาขอโอกาสคุณ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขายังมีหวังอยู่ เขายังเป็นคนดี เขารักคุณจริงใจกับคุณ แต่คุณจะตัดเขา ก่อนที่จะตัดก็ขอมาเผชิญหน้าเจอกันก่อน ของ้อก่อน ขอเดินทางมาหามาดักรอก่อนนะคะ ธาตุไฟแบบว่ารู้สึกแบบว่าหวงแหนรักพื้นที่ส่วนตัวรู้สึกว่าใครไม่ดีก็พร้อมตัดพร้อมตัด ใครดีก็อยากให้เขาพิสูจน์หลักฐานตัวตนที่มันแบบว่ามีจิตใจ คุณรู้มาหลายสิ่งหลายอย่างว่ามีใครบางคนพร้อมที่ทรยศหักหลังมีกันแบบซุกคนนั้นตรงนี้คนนี้หลายใจคบซ้อน แต่คุณก็เฉยๆอะคุณแบบพอเหอะเธอไม่ต้อง move on เดี๋ยวเรา move on เอง ขอใบสุดท้ายให้ธาตุไฟ ความรัก The Moon มีคนเกิดราศีมีนกำลังน้ำตาร้องไห้คิดถึงคุณธาตุน้ำแตกสลายใจสลายเพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าคุณตัดน่ะคุณตัดจริง ธาตุไฟเป็นคนที่รักจริงเกลียดจริงแล้วก็ตัดจริง รักก็คือรักให้หมดตุ้มเทหมดเปหมด แต่ถ้าจะตัดแล้วก็พอเถอะไม่อยากไปต่อแล้วเหนื่อยใจจังเลย ตอนนี้คุณไม่มีใคร คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้แบบคบใครคบซ้อนคุณน่ะ healing ตัวเอง คุณอาจจะมาฟังนางฟ้านางฟ้าอาจจะเป็นพลังงาน healing หัวใจคุณก็พอแล้ว แต่คนไม่จริงใจคุณไม่อยากคบไม่อยากให้โอกาสแล้วนะคะ นี่คือความรักของธาตุไฟหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวอยากอยู่คนเดียวอยากโสด แล้วก็อยากจบความสัมพันธ์ toxic อยากปล่อยคนใจร้ายออกไปจากชีวิตไม่อยากให้มีใครที่เป็นพลังงาน toxic คุณจะสู้ด้วยลำแข้งคุณจะอยู่กับตัวเองแต่บุคคลเหล่านั้นเหงาเศร้าคิดถึงรออยากง้ออยากขอโอกาสนะคะ ราศีมีนราศีพฤษภราศีสิงห์ราศีเมษนะคะ ราศีกุมราศีเมถุน ราศีกัน ราศีตุลอยากง้ออยากขอโอกาสอยากกลับมา กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาได้ไหม คุณผู้ฟังธาตุไฟก็แบบ ก็ไม่รู้สินะ ถ้ากลับมาแล้วเป็นเหมือนเดิมไปเถอะ ไปเติบโตในทางของเธอที่ไม่ได้มีเราร่วมเรียงเคียงถนนไปด้วยนะคะ โอเค นี่คือพลังงานความรักธาตุไฟปักหลัง สิบหก มีนาถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ bye bye นะคะ รักทุกคนนะคะ love love ค่ะ